รู้สึกยังไง
Mixed feeling มาก ๆ ในการที่เราได้เห็นงานตั้งแต่เช้าที่มันแตกต่างกับณตอนเนี้ย
Very inspired มากๆ มัน amazing กว่านั้นเยอะมากๆ เราได้รู้แบบ history ในเรื่องของแบบเชียงรายเยอะมาก เราได้เห็นแบบหนังที่เราแค่เป็น conversation แบบบาง conversation ซึ่งมันแบบ impact มากๆ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเด็กน้องๆในแบบเชียงรายได้มาดูอะแล้วมัน inspire พวกเขาในการแบบใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตในฐานะผู้ใหญ่ มันเพิ่มสิ่งที่ทำให้เขาอยากเป็นหรืออยากทำมากขึ้นในการ save art and culture เพราะมันสำคัญ
ชอบ exhibition หลังงานที่โรงเรียนนี้ที่สุด เพราะรู้สึกว่าการที่เบียนาเล่ครั้งเนี้ยเขา transform architecture ของเมืองเชียงรายอะให้มันเข้ากับหนัง แล้วหนังในแต่ละหนังที่ curate มาจาก Josh Siegel ใช่ไหมคะ curator ของที่ MoMA ปินรู้สึกว่าแต่ละเรื่องมันมี context และ culture ที่แตกต่างกัน
มองย้อนไปตั้งแต่ตอนเด็กเนาะที่โตที่ขอนแก่น ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลย 50 ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นถนนลูกรังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโรงหนังเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากสำหรับเราในการดูหนังเนี่ยมันเป็นจุดนั้นมันเป็นตัวจุดความฝันกลับมาบ้าน แล้วก็ จินตนาการและพยายามจะสร้างสิ่งที่เราได้จากหนัง คือมันเหมือนกับว่าอยากจะสร้างหนังตั้งแต่ตัวเท่านี้แหละ
Which is that cinema is ours. It's already ours. This thing of cinema coming to you, coming into our world, is really powerful, I think. And maybe this is another galvanized aspect of post-pandemic cinema.
สำหรับ Cinema for All นะครับผมเชื่อว่าจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ หรือว่าใครหลาย ๆ คนที่มาร่วมงานได้นะครับ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะสามารถมาหาหนังแบบเนี้ยค่ะดูได้
คือเรารู้สึกว่าหนังมันเป็นสิ่งที่มัน universal ทุกคนเราสามารถข้าม barrier เรื่องภาษา เพื่อมาเข้าใจสิ่งที่กำลังสื่อสารอยู่บนจอสกรีนได้
Cinema มันก็เป็นเหมือนเป็น inspire ให้กับอย่างสมมติว่าเด็กมาดูอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็น inspire ให้เด็กเกิดอยากจะเป็นอะไรในอนาคตได้เหมือนกันค่ะ
หรือแม้กระทั่งในหนังเองอะไรเงี้ยก็จะ inspire ให้เด็กเขามีมุมมองความคิดอะไรที่แตกต่างไปในเชิงศิลปะหรือเชิงอาชีพก็ดีครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก